สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เด็กชายเคนะครับ จะมาเล่าเรื่องเพศศึกษาครับ นั่นก็คือการจัดการอารมณ์ทางเพศของตัวเองนะครับ เนื่องจากวัยรุ่นในปัจจุบันนะครับ ประสบปัญหานั่นก็คือการจัดการอารมณ์ทางเพศรวมถึงตัวเคเองด้วยนะครับ วันนี้เคเลยจะมาเล่าเรื่องปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาของตัวเองให้ฟังครับ เฮ้อ เครียดจังเลย ฉันเกิดอารมณ์ทางเพศอีกละ ฉันยังแก้ไขไม่ได้เลย ฉันต้องไปปรึกษาคุณครูที่โรงเรียนวันนี้ดีกว่า สวัสดีจ้าเด็กชายเค เธอมาหาฉันเรื่องการจัดการอารมณ์ทางเพศอย่างนั้นหรอ ในฐานะที่ฉันเป็นครูโรงเรียนนี้มา 20 ปี และผ่านการเป็นวัยรุ่นเหมือนเธอมาก่อน ฉันจะขอแนะนำให้เธอว่า ให้เธอไปทำกิจกรรมยามว่าง เช่น การเล่นกีฬาน่ะ เช่นกีฬาบาสเกตบอลอะไรอย่างนี้ เพราะฉันคิดว่าการเล่นกีฬาน่าจะช่วยให้เธอยับยั้งอารมณ์ทางเพศของตัวเองได้นะ อ้าว นี่เคใช่ไหม นายมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวน่ะ อ้าว สวัสดีหมี ตอนนี้ฉันกำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่คนเดียวน่ะ เพราะเมื่อกี้คุณครูสุขศึกษาบอกฉันว่า การที่ท่านทำแบบนี้จะยับยั้งอารมณ์ทางเพศได้ เฮ้อ ทำไมครูโรงเรียนเราหัวโบราณอย่างนี้เนี่ย นายรู้จักการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองไหมเค มันคืออะไรอะหมี ฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยนะ อ้าวเค นายไม่รู้เรื่องการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองจริงเหรอ ฉันเคยเห็นผ่านอินเทอร์เน็ตน่ะ มันมีประโยชน์อะไรหลายๆอย่างมากเลยนะรู้ไหม อ้าวจริงเหรอ มันมีประโยชน์อะไรบ้างน่ะ ประโยชน์ของการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองข้อแรกเลยนะเค ก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถลดอารมณ์ทางเพศได้ ประโยชน์ข้อที่ 2 ของการสำเร็จความใคร่นะก็คือ จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็สามารถลดความเครียดได้อีกด้วย และประโยชน์ข้อสุดท้ายของการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนะเค คือข้อนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วยนะเค มีหลายโรคมากๆเลย เช่น โรคซิฟิลิส โรคหนองในเทียม โรคหนองใน และภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะ โห การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองเนี่ย มันมีประโยชน์ที่เยอะเยอะเยอะมากๆขนาดนี้เลยเหรอหมี เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยน่ะ เดี๋ยวเราว่าเราเนี่ยจะกลับไปหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตต่างๆว่า มันมีวิธีการทำยังไง แล้วก็จะมาบอกผล
ได้เลยเค เรายินดีนะที่ได้ให้คำปรึกษานายเรื่องนี้ มีอะไรก็บอกเราได้เสมอเลยนะเค
ขอบคุณคุณครูมากนะครับ ที่ได้รับชมและรับฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าหลังจากที่คุณครูทุกคนฟังจบนะครับ จะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณมากนะครับ